รีวิวเดินตลาดนัดกรมประมงวันศุกร์สตาร์ทที่สถานี บี ที เอส มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เดินลงบันไดมาออกประตูทางออกกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ผ่านเข้ามายังกรมส่งเสริม ผ่านไปยังลานจอดรถนะคะ จะมีซอยเล็กๆ ทะลุไปยังกรมประมงนะคะ ตามวิดีโอเรามาเลยค่ะ แป๊บเดียวเราก็จะถึงตลาดแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้มาก ตลาดนี้มีของกินอร่อยๆมากมายนะคะ อยากให้ทุกคนลองมา สิ่งแรกที่เราได้ในวันนี้ก็คืออะโวคาโดค่ะอะโวคาโดเราได้มาสองกล่องนะคะ ไขมันดี แล้วก็มีเอ่อมอนเบอรี่อีกหนึ่งกล่อง วิตามินซีเน้นๆ สามกล่องแล้วหมดไปหกสิบบาทค่ะสำหรับร้านนี้ เดินต่อเลยค่ะ ตลาดนี้มีอะไรกินบ้างเอ่ย หมูทอด ผลไม้ ขนมถ้วยฟูเบเกอรี่ ต่อไปด้วยห่อหมกค่ะ เราได้มาสองกระทง มีใบยอแล้วก็ใบโหระพานะคะ สองกระทงยี่สิบห้าบาทค่ะ เดินต่อเลย ผลไม้ ปลาหมึก มีอะไรบ้างเอ่ย กระเพาะปลาส้มโอ กล้วยหอม เต้าหู้ทอด ส้มตำ ถั่วตัด อันนี้เราจะซื้อข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวหมูสวรรค์ห่อนี้สามสิบบาท ต่อไปด้วย อันนี้เราคือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกล้วย ต้มแล้วก็มีเผือกนะคะ สามสิบบาทได้เยอะมาก ร้านนี้อร่อย ซื้อกับทุกครั้งที่มาเลย มีลุยสวน ตืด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  มีลูกชิ้น มีข้าวหลาม ทองม้วนสด ร้านดอกไม้ อันนี้ราดหน้า อาหารเจก็มีนะคะ อย่างต่อไปที่เราได้ก็คือชาไทยค่ะ ชาไทยเย็นหวานน้อย วันนี้ใส่ถุงกระดาษเลยนะคะ ถุงใหญ่ สามสิบห้า บาท สำหรับชาไทยเย็น กินทุกวันอ้วนทุกวันค่ะ เดินต่อนะคะ มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ ทะลุไปอีกฝั่งนึงนะคะ มีกระเป๋า ร้านนี้ก็สวย รองเท้า ติดฟิล์มโทรศัพท์ เดิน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  อ๋อ เราได้แมสด้วยนะคะ มาห่อหนึ่ง อันนี้เป็นจานญี่ปุ่นค่ะ สวยมาก ถ้วยชามแก้วนะคะ อย่างดีเลย มีของใช้ทั่วไปนะคะ อันนี้ข้อมือค่ะ เกือบได้แล้ว เดินต่อเลยค่ะ มีกระเป๋า ปลาทูทอดตัวใหญ่มาก หมูทอดร้านนี้ก็อร่อยค่ะ ลุยสวนลูกชุบ ขนมตาล ต้มยำกุ้ง ต้มยำหัวปลา อันนี้เป็นน้ำสมุนไพร โซนนี้เป็นอาหารทะเลนะคะ สดมาก ไก่ย่างบางตาล อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ขนมไทยค่ะ สาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหม้อ คอหมูย่างไส้ย่าง ไก่ต้มน้ำปลา แล้วก็มีผักสด โซนนี้เรามาเราตั้งใจว่าจะมาซื้อส้มตำป้านะคะ แต่วันนี้ป้าไม่มา อย่างสุดท้ายที่เราได้คือขนมหวานค่ะ บัวลอยไข่หวานร้านนี้อร่อยมาก คนต่อแถวยาวตลอด อันนี้คือหน้าตาของที่เราได้ในเช้านี้หมดไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ